อย่ามากับฝนแล้วเนี่ยว่า เอาแล้ว
ลงแล้วเหรอ อะไร
test อะ
1 2 3 4 test ค่ะ
มาที่นี่ต้อง test
test ค่ะ5 6 7 8เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม เดี๋ยว หาเพจตัวเองก่อน
ทุกวันนี้ไม่ได้แข่งอะไรนะนอกจากฝนนะ
นอกจากฝนแล้วก็ กับพี่มาร์กเนี่ยค่ะ
เออ มีคนลุกเลย
หุยมาแล้วเว้ย มาแล้วอ้าวมาเตอร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ มาแล้ว วันแค่ทะเลาะกับพี่มาร์กมาก็จะเป็นเดือนแล้วนะคะ
ป๊อปบอกสวัส
พี่มาร์กเร่งอันเตอร์เยอะ เพจไปครั้งหนึ่งไปกู้เพจมาได้เล่นเฟซอันเตอร์ไปอีกปิดเฟซอันเตอร์ไปเลยนะคะบางคนโอ้โหเมื่อกี้มีคนมาถามเพียบ
ตัวจริงหรือเปล่า
เฟซเอาตัวจริงเหรอเฟซใหม่เฟซใหม่เหรอใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยปลอมหรือเปล่าของจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยบางคนถึงก็ต้องโทรแชทมาเลยไม่ต้องโทรมาก็ได้นะคะลองดูเพื่อน รอบๆนะคะถ้าอยู่ในแก๊งแบบรถซิ่งเป็นช่างเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช่นะคะ
แล้วสรุปอันนี้ใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ตัวจริงกูก็ปลอมเข้ามาอีกทีเหมือนกัน
เพราะตัวจริงไม่ใช่แบบนี้
เอาตัวจริงไม่ใช่แบบนี้
ตอนอยู่บ้านไม่ใช่แบบนี้
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะฝากกดแล้วก็แชร์เตอร์หน่อยขออนุญาต test เสียงหน่อยเสียงชัดไหมคะ สวัสดีค่ะชัดครับพี่บอกว่าอะไรนะสวัสดีช่างตั้ม สุพรรณเฮ้ยเราไม่ได้เจอนานแล้วนะช่างตั้มสุพรรณเนี่ย
เฮ้ยรถเขาใกล้เสร็จแล้วนะ
ไกลยังช่างตั้มคะรถเสร็จแล้วแอนเตอร์ขอคิวด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ขอคิวเลยนะคะขอคิวก่อนใครเลยนะคะ
คิวหนึ่งเราไปถึงที่เลยนะ
ถูกต้อง
คิวสองเดี๋ยวว่ากันอีกที
แอนเตอร์จะไปถึงนี้ เดี๋ยวคิว2ค่อยว่ากันใช่แต่ถ้าเป็นคิวแรกรีบไปสวัสดีช่างป๊อปค่ะช่างป๊อปหนองจอกเดี๋ยวนี้จะเป็นช่างป๊อปหนองจอกไม่ได้แล้วต้องเป็นพิธีกรป๊อปหนองจอกแล้ว
เออ
งานช่างไม่ได้ทำแล้วงานพิธีกรเยอะมากกว่า ฝากด้วยนะคะช่างป๊อป สวัสดีบางเอ คาร์บอน เดี๋ยวนะคะ ในนี้นะคะทีมช่างที่แอนเตอร์ add ไปนะคะช่วยรับ add แอนเตอร์ด้วยนะคะ
ตัวจริงนะ
ตัวจริงนะคะตัวจริงนะคะไม่ใช่ของปลอมนะคะสวัสดีสจเจี๊ยบด้วยนะคะคุณพ่อนะคะ
เราไม่ใช่ของปลอมนะ
ฝากกดแล้วก็แชร์แอนเตอร์ด้วย
ดีขึ้นไหม ตั้งแต่มีลูกดีขึ้นไหม
ตั้งแต่ฮะ
ดีขึ้นไหม
มีดีขึ้นหรือเปล่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ เอาฝากกดแล้วก็แชร์แอนเตอร์หน่อย มา
ยังไง
ไม่ใส่พระแล้วเหรออ๋อตอนนี้พระธุดงค์อยู่ค่ะ พระธุดงค์อยู่นะคะเพราะว่า
ฝนตกเข้าร้านทองหมดแล้ว
พระธุดงค์ไปค่ะคือพระธุดงค์ไปจำศีลนะคะแต่ยังไม่ได้ไปไหนไกลนะคะแต่
ฝากแม่ไว้
จากเส้นทองจากที่พระธุดงค์อะค่ะตอนนี้น่าจะอยู่ร้านอาเฮียนะคะ รู้สึกว่าจะไปหมดแล้วนะคะ
จากที่แรกไปแต่สร้อยตอนนี้ลากพระไปด้วยแล้ว
ตอนนี้ทีแรกสร้อยไปนะคะตอนนี้พระน่าจะไปด้วยแล้วนะคะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
โรคติดต่อ
โรคติดต่อวันนั้นพี่พันธ์บอกว่าอะไรนะอ้าวใครมีตั๋วจำนำยกมือให้หน่อยโอ้โหอันเตอร์กำลังวิ่งไปเลย ดันตั๋วจำนำอยู่ในรถไอ้เฮียล็อกรถไว้สักไกลเชียวิ่งกลับมาไม่ทันแต่ละคนมาโคตรภูมิใจแต่ละคนมา ตั๋วจำนำจำนำทองอันนี้จำนำทองใช่ไหมใช่นี่จำนำไปเท่าไหร่10 บาทอย่างงี้
มีอย่างเยอะ
15 บาทนี่แต่ละคนถามไปทำอะไรครับทำรถโออาการเดียวกันเลยเว้ย
ตอนนี้กำลังหาจำนำรถอยู่นะเพื่อไปถ่ายทอง
ตอนนี้ฮะ เอาเหรออ๋อหาจำนำรถเพื่อขายทอง
ไปถ่ายทอง
ไปถ่ายทองคืน
เออ
ชีวิตจะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะ
เออ
คนเล่นรถนะ <laughs> บางคนถามหุ้ยแอนเตอร์ช่วงนี้ไม่ได้ส่องพระเลยอย่าว่าแต่ส่องพระเลยค่ะแอนเตอร์ก็ไม่มีพระให้ส่องเหมือนกันนะตอนนี้นะคะกลัวพระจะไปด้วยนะฮะ
นี่คนดู
สวัสดีพี่ปุ้ยบางกอกแดกด้วยนะคะสวัสดีนายกนุสวัสดีพี่นุทาวลีด้วย เอามาเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน
เฮ้ยอาทิตย์นี้ใช่เหรอ ป๊อปอ่ะอีป๊อปเหรอ
อาทิตย์นี้ อีป๊อปอาทิตย์นี้ของพี่นุใช่ไหม
งานรถป๊อป
งานรถป๊อปที่สนามคลองห้า ฝากด้วยนะคะแอนเตอร์ก็อยากจะไปเหมือนกันแหละแต่เผอิญเราไม่มีรถป๊อปไง
นายกนุเหรอ
นายก
เป็นเจ้าของหมู่บ้านปะ
นุ ใช่ตอนนี้กำแพงแสนนี่พี่นุเขาจองไว้หมดแล้วนะ
ใช่เหรอ
ในหมู่บ้านซอยหมู่บ้านนี่พี่นุแม่งจองไว้หมดแล้วนะ
หมูออโต้ซิ่งบอกว่า พี่คนยืนร้อน
<laughs>
ไอเราก็อุตส่าห์ทำเป็นไม่ให้เขาอยู่คนเดียว
ไม่สนใจสวัสดีพี่พล <laughs> นี่ถ้าไม่แซวแอนเตอร์ไม่ถึงพี่พลนะ
ยังนะเนี่ยยังนะเนี่ยยังไม่ไปนะเนี่ย
ยังไม่ถึงพี่พลนะ ยังคุยกันอยู่ยังอารมณ์ยังขิงกับพี่มาร์กอยู่เลยว่าพี่มาร์กแม่ง
เออ
อยู่ๆปิดบัญชีกูเฉยเลยเดี๋ยวนี้เขาให้สแกนหน้านะ
ไอสัตว์หน้าไม่เหมือนตัวจริงอีก
วันนั้น ไม่ใช่วันนั้นกูลืมแต่งหน้าไปไงกูสแกนไม่ได้ไง
ล็อกแม่งเลย
แม่งล็อกแม่งเลยไอ้ล็อกไม่ว่าด้วยทุกวันนี้เปลี่ยนโปรไฟล์ไม่ได้นะเพราะเปลี่ยนโปรไฟล์มันต้องสแกนหน้ากูลองสแกนแล้วแม่งไม่เหมือนในรูปเว้ย
เออ หน้าไม่เหมือน เออ
มันก็เลยไม่เปลี่ยน ปวดหัวเลยแล้วมีแอปให้แบบทำสวยทำไมล่ะ
ไอ้ถามเจ๊ดาวอยู่ไหนวะ
สวัสดีเจดาวด้วยครับมายัง
วันนี้พี่มีส้มตำกินป่ะ
เอ้ย เดี๋ยวไปหาพี่พลก่อนวันนี้แอนเตอร์มาอยู่ที่
ร้านใด
บางแวกร้านใดบางแวกร้อยด้วย
เรามาหาข้าวแม่มาลัยกินแต่พอดีร้านปิด
ก็จริงๆก็มาหาข้าว ร้านแม่มาลัยนะคะแต่ว่าแอนเตอร์มาเช้าไปหน่อย
ร้านปิด
ร้านปิดนะคะเดี๋ยวไปถามก่อนว่าร้านเปิดกี่โมง
เออ
พี่พลสวัสดีค่ะ หลายคนแบบว่าทำไมมึงไม่ถึงสักที
ลูกพี่ยืนพิงจนเมื่อยแขนแล้วอ่ะ
ลูกพี่ยืนพิงกันแบบกูเมื่อยแล้วอ่ะแอนเตอร์มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ ก็พี่มาร์คเล่นแอนเตอร์ซะเยอะเลยนะฮะจนทุกวันนี้ไม่มีใครเชื่อเลย add ไปยังไม่รับเลยพี่พลรับอันยัง
รับแล้วครับ
อ่ะรับแล้วโอ้ขอบคุณค่ะ พี่พลที่แอนเตอร์ยืนนี่เขาเรียกว่าอยู่ตรงไหนของบางแวก
อยู่ บางแวก100ครับ
บางแวก100หนูจะมากินข้าวร้านแม่มาลัยเขาเปิดตอนไหนคะ
เปิดตั้งแต่ตี 5เลยครับ
เปิดตั้งแต่ตี 5 มึงมาตอน5
ครับ
โมงเย็นคงได้กินหรอกแอนด้วยเปิดตี 5ถึงกี่โมงคะ
ประมาณบ่ายครับ
บ่าย บ่ายโมง
ครับ
โอ้เพิ่งตื่นบ่ายโมงอ่ะ
พูดซะดังเชียว นี่ภาคภูมิใจกับพ่อแม่กูมากเลยนะ ไอ้ก็เริ่มแค่ขยับขยายออกมามันก็อาจจะช้านิดนึง แน่ คันที่ยืนอยู่ข้างหน้านี่คะพี่พลรถของใคร
เอ็มเอกชาติครับ
เหลืองสะอื้นอีกแล้ว
ครับ
ของเขาจะเป็นเหลืองสะอื้นทุกคัน อันนี้อยู่ในรูปแบบของ
เกียร์ซิ่งครับ
เกียร์ซิ่งมองเดี๋ยวนี้เริ่มมองไม่ออกแล้วเกียร์ซิ่งกับเฟรม
เออมันต่างยังไงเออพี่อยากรู้
มันต่าง
อันนี้มีคัสซีครับ
มีคัสซี
แล้วก็ไม่มีแก๊สครับ ถ้าเฟรมจะมีแก๊ส
ไม่
ฉีดไนตรัส
ถ้าเป็นเฟรมเนี่ยก็คือไม่มีคัสซีได้
ครับ
คือสานได้เลย
ครับ
แล้วก็มีแก๊สได้
ใช่ครับ
สามารถกำแก๊สตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นเกียร์ซิ่ง
อันนี้คือมีคัสซี
ต้องยังมีคัสซีอยู่
ใช่
แบบไหนพี่อย่างนี้เหรอหัวคัสซีนี่เหรอ
พี่ช่วยก้มดูคัสซีให้หนูหน่อย
คัสซีอยู่ข้างหน้านี่ครับ
คัสซีอยู่
อ๋อ
ท่อน
ข้างหลัง
นี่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 
หน้านี่ครับ
อันนี้นี่นี่นี่ข้างหน้านี่
ตรงนะ
นี่มันยังต้องมีคัสซีอยู่
แล้วมีต่างอะไรอีกพี่นอกจากคัสซี
มีต่าง
แล้วก็พวกระบบไนตรัสครับ
ระบบในตาร์ท แต่อันนี้คือใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ครับ
อันนี้ใส่ไม่ได้แต่เทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดครับ ครับ
ข้างหลังบอดี้เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันหมดเลย เฮ้ย อันนี้คือเครื่องจริงไหมคะ
อันนี้เครื่องแบบครับ
อันนี้เครื่องต้นแบบ
ใช่เลยครับ ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ
อันนี้เขามาทำอะไรกับพี่พลบ้าง
ทำสายไฟครับ
ทำสายไฟพี่พลทำสายไฟอย่างเดียวไหมเห็นมาบางทีก็ไม่ได้แค่สายไฟอ่ะมันจบอะไรหลายๆอย่าง
ใช่
อ c เซสซอรี่
กับพี่พลเยอะมาก
ทำพวกสายไฟสายเบรกอะไรเงี้ยครับ
accessory แอนเตอร์ต้องพูดก่อนบางคนคิดว่าพี่พลทำแค่สายไฟอย่างเดียวไม่ใช่แต่จริงๆบางคนช่างบางคนทำเครื่องเป็นอย่างเดียว
ครับ
แล้วไม่มีเวลาที่จะไล่ accessory รอบๆข้างรอบๆเครื่องหรือถังน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ระบบน้ำพี่พลรับทำไหม
รับทำหมดครับ
คือเอาง่ายๆถ้าช่างคุณเป็นช่างมาใหม่ๆหรือว่าเอ้ยเพิ่งจบมาใหม่แต่ในเรื่องการประกอบเครื่องเนี่ยเป็นอยู่แล้วหรือว่าจบมาจากศูนย์แต่ไม่มีเวลาไล่หรือว่าเรื่องระบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่ถนัด
ครับ
โยนมาให้พี่พลเลยได้ไหม
ได้ครับ
ต้องเตรียมอะไรมาให้พี่พลมั่งที่จะต้องโยนมาต้องมีอะไรมา
ก็ถ้ามีของก็เอามา ถ้าไม่มีก็จัดให้ได้หมด
เอาง่ายๆถ้ามี body มาก็คืออ่ะ body มาแล้วแหละเครื่องมีตั้งเครื่องมาเลยตัวจริงหรือจะเอา
ครับ เครื่องแบบก็ได้
สำรองขึ้นก่อนก็ได้
ครับ
เอาขึ้นมาก่อนก็ได้
ได้เลยครับ
แล้วถ้าที่เหลือไม่ถ้ามีอะไรก็ยกมาแต่ถ้าไม่มี
ใช่ ถ้าไม่มีก็หาให้ได้ครับ
เดี๋ยวหาให้ได้
ได้หมดครับ
คำว่าหาให้ได้นี่หน้าจอไม่มี
หาได้ครับ
เดี๋ยวจัดให้
ได้หมดครับ
ล้อไม่มี
หาได้หมดครับ
ยางไม่มี
ได้หมดครับ
พี่ร้านพี่ร้าน แค่นี้
แค่นี้ครับ
อันนี้คือมุมอะไร
ใช่ครับมันจะรกๆหน่อย
แต่อย่าพูดถึงโกดัง เพราะว่าโกดังเนี่ยเปิดเผยไม่ได้
ก็คือนี่แหละก็ได้
แต่มีของทุกอย่างนะอารมณ์เคยเห็นกระเป๋าโดเรมอนไหม
เออ เออ
เล็กมากนะแต่แม่งหยิบได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเออ
ที่นี่เหมือนกัน อยากได้อะไรขอให้สั่ง
มีหมดครับ
มีได้หมดเลย คันนี้เลยเอาที่พี่เริ่มทำที่พี่ทำอะไรไปบ้าง
ทำสายไฟครับ
สายไฟเลยอันดับแรกเลยสายไฟ
ใช่ครับ
แล้วก็มีตั้งทรงอะไรอีก
แล้วก็ประกอบพวกสายวัดบงวัดบูธอุปกรณ์ทั้งหลายครับ
อ๋อก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆสายวัดบงวัดบูธ
ใช่ครับต้องไล่ประกอบครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกมีตั้งแบบว่าก็คือด้วยถังระบบน้ำมัน
ส่วนมากนักจิตทำมาหมดแล้วคันนี้
อ๋อก็คือ
นักจิตเขาทำมาค่อนข้างเยอะคันนี้ครบหมดแล้ว
คันนี้ค่อนข้างที่จะครบหมดแล้วใช่
ใช่ ใช่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ
ก็เหลือรายละเอียดที่
ใช่ก็พวกถอดถังไปทำสีดำครับ powder coat ครับ
คือ อารมณ์แบบเอาสวยด้วย
ใช่
ไม่ใช่แบบรถหล่ออยากเขาเรียกว่าไงไม่ใช่รถแรงอย่างเดียว
ใช่
แรงแล้วต้องโชว์ได้ด้วยสวยด้วยก็คือจะเป็น powder coat ก็ได้จะทำสีจะแบบ
ใช่ครับ powder coat ได้หมดครับ
ให้เลือกสีได้จะเอาสีไหนก็ได้
ได้ ได้ครับ
จริงๆแล้วก็คือดีนะคะ accessory ถ้าเป็นช่างไม่มีอารมณ์เก็บมันเป็นอย่างนี้บางคนก็ ในเรื่องการแต่งรถทุกวันนี้หนูก็ยังไม่เก่งนะคะ คือเคยลองแล้วไงเฮ้ยเราก็รู้เยอะนี่เราก็ซื้อจากที่นู่นที่นี่มาได้อะแต่พอใส่เข้าไปเนี่ย ทำไมมันไม่สวยอย่างที่เขา มันไม่เหมือนคนทำทุกวันเตอร์มองว่าพี่พลทำจนชินแล้วอะรู้แล้วว่าควรที่จะมองตรงไหน
ใช่ครับ ทำบ่อยครับ ครับ
ก็คือรับทำหมด
รับทำหมดครับ
รับทำแค่ช่างหนุ่ยคนเดียวเปล่า
ทำหมดครับทำทุกอู่ครับ
หลายๆคนแบบเฮ้ยทำช่างหนุ่ยคนเดียวหรือเปล่า ไม่
ทำหมดครับ
ทั่วประเทศไทยมาได้เลย
ทำได้หมดครับ ได้หมดครับ
เบอร์โทรเลยค่ะพี่พล
062ครับ9195591ครับ
5591 แอนเตอร์ขึ้นให้ทางด้านล่างนี่จริงๆแล้วคือถ้าแบบว่าคุณเป็นช่างแต่งจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ขาดเหลืออะไรหรือว่า accessory ไม่มีเวลาทำโยนมาให้ผมได้เลยตั้งทรงเครื่องมา
ได้ครับทักหาได้ครับ ได้ครับ
ทักหาม
รับสั่งอะไรเฉยๆก็รับ
ได้ ได้ครับอะไรก็อย่างเดียวก็ขายครับ
คือถ้าจะสั่งอะไรอย่างเดียวก็ได้
ได้หมด
ถ้าคุณคิดว่าอะไรที่คุณหาไม่ได้หายาก
น็อตล้อ
inbox มาหาผม
ครับ
น็อตลงน็อตล้อสั่งได้หมดนะ
ได้หมดครับล้อหน้าก็มีครับ
เออเห็นไหม
มีหมดอะครับ
คือเอาง่ายๆอะไรที่ว่าหายากๆที่นี่หาให้ได้
หาได้ครับ ได้ครับ
ราคาก็ว่ากันไปก็แล้วแต่
ครับ
ว่าจะเป็นแบรนด์ไหน หรือว่าคุณต้องการสไตล์ไหน คันนี้ เราใกล้จะได้เห็นกันหรือยัง
ก็เหลือกลับไปเปลี่ยนเครื่องแล้วก็จูนครับน่าจะซ้อมกลางกลางเดือนนะครับน่าจะได้ซ้อมแล้ว
กลางๆเดือนนี้ได้เจอแน่นอนนะอันนี้คือเราก็ยังบอกไม่ได้แต่เราจะได้เห็นรถของเอ็มเอชมีรถกี่คันคะ
ใช่ครับ ครับ เยอะมากเลยครับ
รถบ้าน
รถบ้านก็มีครับ3,000 Pro 1.9 Pro
1.9 รถบ้านก่อนรถบ้านไม่รู้มีรถบ้านรุ่นอะไรบ้าง
มีตัน5ครับ
มีตัน5
แล้วก็มี 2020 คันหนึ่งด้วย
2020 คันหนึ่งโอ้โห
ครับแล้วก็มี 1.9
เท่าไหร่ละกี่คันละ
มี 1.9 3,000 Pro
Pro 3,000 Pro แล้วก็มินิครับ
มีนี่
อ่า
5 คันสำหรับรถ drag อย่างเดียวนะ
ใช่
ยังไม่รวม
ผ่านมือพี่มาหมดทุกคัน
5 คันนี้คือผ่านมือพี่มา
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เก็บแล้วแต่ว่าคันหรืออะไร
ใช่
นี่อันนี้เป็นของเอ็มเอกชาติ
ครับ
อีกหนึ่งคันที่เขาจะต้องขึ้นแต่เดี๋ยวกลางเดือนนี้เดี๋ยวจะรู้กันว่าแต่พื้นเวลาจะอยู่เท่าไหร่
ใช่ ใช่ต้องไล่ซ้อม ใช่ครับ
ช่างเขาเล็งไว้ที่เท่าไหร่
เขาก็อยากได้7ต้นๆนะครับ
เจ็ด
7 ต้นๆโห
เจ็ดก็ใกล้เฟรมเลยนะพูดถึงเนาะ และตอนนี้รุ่นนี้เวลาเร็วสุดเท่าไหร่พี่ตอนนี้
เขาก็วิ่งกันอยู่7กลางๆอะไรเงี้ยครับ
75 76
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ได้ body ใหม่ครับเขาก็อยากกันแหละใครๆก็อยากเร็ว
แต่
เออถูกต้องทุกคนอยากเป็นที่หนึ่ง
มันก็ต้องเป็นเรื่องปกติที่จะต้องหวังกันไว้แบบ โหถ้า70มันก็เท่ากับเฟรม
อาจจะไม่ถึงครับอาจจะ
มัน
7กลางๆอะไรเงี้ย
ใกล้ๆ7กลางๆถ้าเฟรมก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าดีที่สุดก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ69หรือเปล่า
เอาไม่ใช่เฟรมสิ
อันนั้นหน้ายาว
พูด
7 70
70ก็เร็ว
70
7,000เลยอ่ะ
7,000
700เลยเออ
7,000นี่คือหน้ายาวแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฟรมดิใช่ปะ
เฟรม พูดถึงไม่ใช่69หมายถึงเฟรม
หน้ายาว
หน้ายาว
หน้ายาวหน้ายาวช่างเบิร์ด ใช่69หน้ายาวช่างเบิร์ด ถ้าเฟรมตัวนี้ก็น่าจะอยู่กันที่
7 กลางๆครับ
7 กลางๆ
อ่า
อันนี้แก เฟรมอยู่กันที่โอ้โหปวดหัวเพราะอะไรรู้ไหมมันเหมือนกันไม่หมดเลย body เดี๋ยวนี้มันออกมาต้องเข้าไปดูใกล้ๆว่า มีคัสซีหรือเปล่า
ครับ
มี
มีถังไหมอะไรอย่างนี้ มันเริ่มแบบพัฒนากันไปเรื่อยๆแล้ว บางคนถาม
แล้วความสูงมันยังจำกัดอยู่ไหมพี่บอลตอนนี้
ความสูงนี้จำกัดไหมพี่บน
ไม่จำกัดครับ
ความสูงไม่จำกัดแล้ว
เตี้ยมาเต็มที่เลยครับ
แป๊กเลยถูกปะ
ครับ
มี F55 Pro ที่ยังจำกัดความสูงอยู่ไหม
ใช่ครับเขายังวัด
มีแค่ F อะ F55 เนอะ
ครับ อันนี้มันเป็นพวกเกียร์ซิ่งแล้วไม่จำกัดนะครับ
โอ้โห คือตอนนี้แอนเตอร์ก็ตามกติกาไม่ทันนะคะเพราะว่ารุ่นนี้แอนเตอร์ไม่ได้เล่นด้วยนะคะ
เล่นไม่ไหว
เล่นไม่ไหวเหมือนกันนะคะแค่ 3,000 Pro ก็จะแย่แล้ว นี่แต่ก็คือ พี่พลรับหมดทุกรุ่นไหม
รับหมด
รถบ้านเคยเห็นแล้ว2020ก็เคยเห็นแล้วว่าเคยรับ
รับครับ
3,000 Pro รับ
3,000 Pro ทำบ่อยครับพวก3,000 Pro จะเยอะหน่อย
อ๋อนี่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 
คือ 3,000 Pro นี่ทำบ่อย
ครับ
เดี๋ยวขอดูคันเขียวคันเขียวนี้เขามาทำอะไรวันนี้
อันนี้เขามาทำสายไฟครับ
ทำสายไฟใหม่
จะเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ครับ
เปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่
ทำสายไฟเวอร์ชันใหม่
อ๋อ
ทำเครื่องจะต้องมีเวอร์ชั่นใหม่เลยถูกปะ
ใช่
เออ
เราเลยอยากจะรู้เลยว่าไอ้สายไฟเวอร์ชั่นใหม่มันเป็นยังไง
มันต่างกันยังไง
ไม่รู้ลูกพี่ก็อยากลองรุ่นใหม่ครับ
อ่า หนูต้องถามพี่ว่ารุ่นใหม่กับรุ่นเก่าของพี่มันต่างกันไงก่อน
น่าจะเป็นตัวสายไฟเป็นสายไฟใหม่ป้ายแดงเลยอะไรเงี้ยครับ
เป็นสายไฟใหม่ที่แบบว่า
เอามาผ่าทำครับ ปกติใช้สายไฟมือสองไง
ติดรถมาอะไรมาถูกไหม
แล้ว ใช่แล้วตอนหลังไปเจอร้านขายของใหม่เงี้ยแล้วช่างเขาบอกขับแล้วรู้สึกดีกว่าอะไรเงี้ยให้เปลี่ยน
คือง่ายๆ
มันสดกว่า
มันสดกว่า ก็จัดไป อันนี้เป็นทางด้านของ
แบงค์วิทยาครับ
แบงค์วิทยา
เขาเรียกอะไรนะพ่ออะไรนะ
ตั้งแต่ คุณพ่อลูกอ่อน
เออ
คุณพ่อลูกอ่อนตอนนี้คุณพ่
เล่นกันดีๆมาทิ้งกูเฉย
อหยุดไปเฉยเลย
เออเพราะแต่เขาหยุดเขาโอเคนะเขาตอกแปดด้วยมือของเขาเองนะมือเขาเองนะ
เอาถูกแต่ว่าก่อนที่เขาจะหยุดไปเนี่ยสนามสุดท้ายที่เขาวิ่งเนี่ย
ใช่ครับ
89ด้วยฝีมือคุณพ่อเองแล้วคุณพ่อทิ้งพวงมาลัยไปอุ้มลูกเฉยเลย
เออ
นะคะแล้วคุณพ่อก็อยู่เฮ้ยเจ๊เดี๋ยวเล่นด้วยกันอยู่ๆอ้าวคุณพ่
อ่า
อทิ้งเลย
เดี๋ยวเขามาขับอีกทีซุปเปอร์มั้งครับ
ซุปอาบ
มา
ไปปีนี้ได้เจอกัน
ครับเขาจะมา
ไม่ยากสำหรับเขาแล้วเพราะว่าเขาปักสถิติได้แล้วเขาปักเล็กแปะซุปอัพนี่เขากลับมา
ครับน่าจะมาขับปลายปีครับ
แต่งานอีสุนี่ก็จะเป็นของช่างหนุ่ยไปก่อน
ช่างหนุ่ย จะดูแลคันนี้อยู่ครับ
ช่างหนุ่ยดูแลอยู่
แชมป์ไปสองรอบแล้วครับ
โอ้โหธรรมดา
คันนี้นะต่อให้คุณพ่อเขาเลิกไปแล้วก็ไปดูผลงาน ก็ยังผลงานดีอยู่
ดี
แล้วก็ยังพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
ครับเขาก็ทำอยู่ตลอด
อันนี้ก็ถ้ามาที่นี่แบบอยากได้เวอร์ชั่นเก่าอยากได้ใหม่ก็มาปรึกษาพี่พลได้บางคนทำออกไปแล้วเฮ้ยเวลาเท่าเดิมปรึกษาต่อได้ไหมเฮ้ยพี่ผมอยากจะได้ดีกว่านี้ผมต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมด ได้ครับได้
ได้เรามาคุยกันได้
ถามราคาก่อนได้ไหมแบบยังเช็คราคาก่อนได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> เรามาสืบกัน
โทรมาคุยก่อนได้ครับ
เออ
บางครั้งบางอย่างคนเราก็ต้องมีเช็คก่อนกว่าแอนเตอร์จะซื้อเนี่ยแอนเตอร์ก็โทรมาหาพี่พลหลายรอบแล้ว
ถามคำเดียวว่าผ่อนได้ไหม
<laughs> คือไม่ได้ถามไปมากกว่านั้น
ผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้ไหม
ทุกอย่างจบ
ผ่อนได้ป่ะหลายคนเขาถามอ่ะผ่อนได้ไหม
ได้ครับ
ผ่อนได้
เอาพูดเองนะ
อ่ะพูดเองนะมีกำหนดในการผ่อนไหนห้ามเกิน2เดือนห้ามเกินเดือนห้ามเกิน3เดือนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
มาตกลงกัน
มาตกลงกันก่อนนะแต่การผ่อนเนี่ยแต่ต้องมีก้อนแรกมาก่อนนะ
เออ ต้องดาวก่อน
ต้องดาวก่อนรถอ่ะจะผ่อนคุณต้องวางเงินดาวเลยเพราะแบบว่าสมมติว่าเราซื้อของอย่างหนึ่ง30,000แล้วก็วางเงินจองไว้สัก20,000ก่อนเลย
เออ อืม
แล้วก็ผ่อน ได้ไหมนี้ได้ไหมนี่หนูสาพูดแบบโอเคแล้วนะแต่ถ้าวางสัก1,000แล้วดาวอีก29,000นี่จะหนักไปหน่อย
ได้ครับ
บอกว่าที่แรกจะพาดูล้อหลัง มองไม่เห็น
มองไม่เห็นครับเห็นแต่ยางครับ
มองไม่เห็น
เออดูดิ
นี่อะ
ว่าจะพาดูซะหน่อย
ไม่เห็นอะไรแล้ว
มองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็นแล้วนี่แอนเตอร์พาดูรอบๆได้
ต้องรีบพาดู
ต้องรีบพาดูฝน
พวกมา
เป็นครั้งแรกเลยที่ฝนตกแอนเตอร์ก็ยังไหลอยู่นะคะเอ้ย
ฝนมาครับ
เป็นครั้งแรกด้วยที่ฝนตกแล้วถ่ายกลางฝนด้วย
แล้ว เพราะปกติฝนตกจะเข็นไปข้างในนะคะอันนี้
ต้องหนึ่งถามว่าจะผ่อนต้องทำยังไง
ต้องผ่อนต้องยังไงอย่างระดับ ตองหนึ่งนี่ต้องไงคะทิ้งรถไว้เลย
ต้องทิ้งเริ่มไปเลยครับ
เอาไม่งั้นก็เอาโฉนดมาวาง
ต้องทิ้งรถไว้เลย รถส่วนตัวคุณทิ้งไว้เลย
เออ
นะคะไม่งั้นคุณก็ต้องทิ้งบัตร ATM คุณไว้ได้เลยแล้วบอกรหัสไว้ด้วยนะคะ
เออ
นี่สวัสดีทุกคนเนี่ยนะคะสวัสดีตองหนึ่งเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม body ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าเครื่องยังไม่ขึ้นตัวจริง
แต่ติดเครื่องได้นะ
ติดเครื่องได้แต่ติดเครื่องได้อุ้ย
มาหน่อยดิ ก่อนที่จะหนักกว่านี้
อ่ะหนูถามพี่พลแล้วกันพี่พลจะติดไหม
ติดได้
อ่ะติดเลยอย่างนั้นอ่ะ
เมื่อกี้ติดมาแล้ว
รถสตาร์ทได้ปกติครับ
เออแล้ว
เมื่อกี้ยังติดอยู่เลยครับ
เอ
แต่แค่ไม่มีเกียร์อย่างเดียว
เดี๋ยวขอดูหน้าจอหน่อย
อขอดูหน้าจอขอดูหน้าจอหน่อย ถ้าอยากได้หน้าจอรุ่นนี้ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่คะ
รุ่น
อันนี้รุ่นอะไร โอ้โห รายละเอียดลึกๆเราจะถามพี่พลไม่ได้นะคะเราได้ดูแต่รอบนอกนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ได้หมด
โบอะไร
พี่พลอันนี้เทอร์โบอะไร
การเลนครับ
กาเลต และเวลาเราติดเครื่องเราก็จะคุยกันไม่รู้เรื่อง ไอเตอร์ขออนุญาตดับเครื่องก่อนได้ไหมคะ
ล้างโย
ไอ้ตากล้องนี่มันเรียกร้องเยอะเหลือเกิน อ๋อเรียกร้องมาไอเตอร์ขออภัยค่ะ แหมไม่อ่านล่ะใครเรียกร้องมาบ้างอ่ะ
ก็ติดง่ายนะ มันตุ้งเลยอ่ะ
ของเขามาดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เพราะเจ้าของก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอนเตอร์จะมาไลฟ์นะคะแอนเตอร์ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าแอนเตอร์พี่พลคนเดียวเลยนี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นการกลางเดือนนี้
ครับ
เดี๋ยวถ้าคันนี้ไปซ้อมเนี่ยแอนเตอร์จะตามไปดูด้วยพาไปถ่ายคลิปดูผลงานนิดนึงว่าจะวิ่งออกมาเป็นยังไงอันนี้ใครเป็นคนขับคะ
ไม่ช่างหนุ่ยกับเอ็มเลยครับสองคนนี่แหละครับ ต้องลองดูก่อนว่าเจ้าของขับได้ป่ะ
ตอนนี้ อันดับแรกช่างหนุ่ยต้องส่งให้ก่อนแหละ
ใช่ช่างหนุ่ยต้องขึ้นตั้งตรงก่อนครับแล้วเจ้าของ
แต่แอนมองว่าอย่างเงี้ยเด็กๆกับเอ็มแล้ว
ครับ
สบายแล้วเอ็มอ่ะ
ครับ
เขาถามว่ารุ่น อันนี้จะวิ่งงานแรกงานไหนครับเดือนไหน
งานคิงครับ
คิงแดก
ไอเดือนนี้ดิใช่ปะ
คิงแดก เดือนนี้ครับ
สิ้นเดือน
ครับปลายเดือนครับ
อย่าใช้คำว่าสิ้นเดือน24 25ไม่ใช่สิ้นเดือน กลาง
เออ
ค่อนข้างปลายๆนิดนึง
ก่อนสิ้นเดือน
ก่อนสิ้นเดือนอาทิตย์ก่อนสิ้นเดือนจะได้เห็นคันนี้แน่นอน พี่เคยนับไหมว่ารถที่ทำที่พี่ set up ไปเนี่ยผ่านมือไปพี่กี่คัน
ไม่เคยนับ
จำได้ว่าของแอนเตอร์ไปด้วย1คัน แอนเตอร์ก็ผ่านจากที่นี่เหมือนกัน
มาเลยมาทีละอย่างสองอย่าง
มาทีละอย่างสองอย่างขาดเหลืออะไรบางทีช่างเราก็ทำได้แหละแต่ช่างช้าไง
ไม่มา เออ
เราก็หิ้วมานี่เลยสไลด์มาได้เลย
ได้
มีออกทำนอกสถานที่ไหมพี่พล
ก็มีครับ
ไปไหม
ส่วนมากไปทำอู่ช่างหนุ่ย
อ๋อ
สถานที่มันเอื้ออำนวย
ก็ จะไปที่อู่ก็ได้
ใช่
อย่างเงี้ยมันก็จะไม่หน่วยอย่างนี้ถ้าคุณจะให้ไปทำนะคะในช่วงฝนนี่ พี่พลไปนอกสถานที่ใช่ไหม
ทำได้
สมมุติว่าอย่างสายสามเนี้ย แต่พื้นที่เขาก็พอๆกับพี่พลนี่แหละ
ได้ ใช่ครับ มันก็จะเปียกๆหน่อย
ก็ เราก็ถ้าเราวิเคราะห์แล้วมานี่ดีกว่า
ครับอันนี้ยังมีที่ครับมีสองครับ
ก็จริงๆแล้วยังมีที่ฝั่งโน้นยังมีที่ขยับไม่ต้องกลัวมาแค่สไลด์มาแล้วมาคุยกัน
ครับ
คันหนึ่งถ้าจะให้พี่พลแบบ set up ให้ทั้งอัน ส่วนใหญ่
แล้วแต่ของครับ ว่ายังไง
แล้วแต่ของ
เออแล้วแต่งบ
ใช่ ว่าเขาใช้ของแบบ
เลือกได้ไหม
ได้หมดครับ
ว่าจะเอาสไตล์นี้
ได้
ว่าจะเอาแบบนี้
เลือกไม่ได้แล้วเลือกไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เลือกอะไรไม่ได้ละ เลือกได้อย่างเดียว เบอร์โทรค่ะพี่พล
066นะครับ919 5591ครับ
แอนเตอร์ขึ้นให้ข้างล่างพี่พลเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวัน
ตั้งแต่กี่โมง
เปิดเช้าเลยครับเปิดพร้อมร้านข้าวแกงเลย
ตี 5ข้าวแกงตี 5 มาหาพี่พลได้ตั้งแต่ตี
ใช่ครับ
5เลยพี่พลปิดกี่โมง
แล้วแต่เลยครับ
ก็ทำรถเสร็จอ่ะ
ใช่
คันหนึ่งใช้เวลาเซ็ตกี่วัน
3 วัน 4 วันแล้วแต่
ถ้าเยอะๆเลยเต็มคัน
แต่ที่ไม่เกินอาทิตย์ครับ
ไม่เกิน1 อาทิตย์ไม่เกิน7 วันก็คือได้วิ่งเลยนะแต่ถ้าคันไหนรีบก็ต้องบอกหน่อยว่ารีบ
ใช่ ใช่แต่คันนี้ทำประมาณ3 วัน
ถ้าอย่างนี้3 วัน อย่างเดียวเลยอย่าคิดเองก่อนมาโทรจองก่อนเพราะว่าเขาต้องมีคิวจองกัน
ใช่ ใช่ครับบางทีไปส่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยก็มี
ว่ารถ บางทีพวกสั่งอะไรก็ต้องส่งนะคะเพราะว่าขายอะไรทุกอย่างด้วย
ครับ
ทั้งหมดคือขาดเหลืออะไรคือได้หมดเลย
ได้หมด
เปิดทุกวัน
ทุกวันครับ
ปิดไหม
แล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่เตอร์เห็นพี่พลไปสนามบ่อยนะ
ไปครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปดูลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
ขออย่างเดียวถ้าคุณซ้อมขอให้บอก
ครับก็ไปครับ
ก็ไปดูแลเหมือนกัน
ไปครับ
สนามไหนก็ไป
ไป
จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าแค่ช่างที่ไปดูนะคือให้เราเซตอะไรอุปกรณ์เราก็ไปดูให้ด้วย
ครับผม
มีปัญหาอะไรปรึกษาได้
ได้
ถ้าสายไฟมีปัญหาอะไรเคลียร์ให้หน้างานเลย
ได้
อยากรู้อะไรอีกไหม
ฝนตกแรงแล้วครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เกรงใจแอนเตอร์ด้วยนะคะขอบคุณที่ไม่น่ามาแบบว่าถ้าแอนเตอร์
นี่เดี๋ยวก่อน มาสามครั้งตกให้สามครั้งเลย
เชื่อป่ะติดน้ำแดงเจ้าที่ยังไม่รู้จะติดยังไงแล้วอ่ะ
เออ นั่นแหละต้องติดน้ำแดงแล้ว
คือบางทีต้องมาต้องแอบเอามาให้อ่ะบางทีเจ้าของบ้านไม่อยู่ต้องมาขึ้นให้อ่ะจริงๆไม่ฝนตกก็อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง Facebook เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแอนเตอร์ฝากด้วยถ้าใครสนใจ มีเบอร์โทรเบอร์เลยแต่ถ้าไม่มีเบอร์ Facebook ค่ะพี่พล
เฟซบุ๊กคนร้านไดบางแวก100
คุณอยากได้อะไรคุณโทรหาพี่พลเลยวันนี้แอนเตอร์ไม่ไหวแล้วแหละฝนตกขนาดนี้ฝนไล่แอนเตอร์แล้วถ้าใครแบบว่าเฮ้ยไม่กล้าคุย
ฝนไล่ละ
เวลาเจอสนามทักได้เลย เดินเข้ามาคุยก็ได้ว่าจะต้องการแบบไหนตอนนี้มีอีกกี่คันที่ต่อคิวอยู่
ส คัน
3 คัน ต้องเสร็จภายในกี่วันคะ
ก็ต้องวิ่งเดือนนี้หมดแล้ว
เดือนนี้หมดเลย3 คัน ถ้าใครจะจองคิวโทรมาจองไว้ก่อนเลยแต่ถ้ารีบวิ่งก็ต้องรีบโทรหน่อยเพราะช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะฝนไม่อยู่แล้วเพราะฝนตกทุกวันนะคะมันจะทำอะไรยากวันนี้ต้องขอบคุณพี่พลด้วยที่มาให้บุกร้านอย่าลืมสนใจอะไรอะไรยิ่งกว่ากระเป๋าโดเรมอนล้วงมาเจอเลยร้านเตอร์ฝากสปอนเซอร์ทางด้านล่างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะแบบช่วงนี้ dyno ขึ้นที่ไหนก็ได้แต่ถ้าให้ดีแอนเตอร์แนะนำอาร์มสุขสวัสดิ์นะคะแต่ถ้าเป็นอินเตอร์ step นี้อยากได้รถแข่งจะเป็น handmade หรือว่าจะเป็นชุด kit สามารถ inbox หา ชัดเทอร์โบได้เลยอยากได้เทอร์โบดีๆไปหาวุฒเทอร์โบได้เลยฟังดีๆนะคะ ชัดอินเตอร์ ชัดเทอร์โบทำอินเตอร์วุฒเทอร์โบทำเทอร์โบแต่นี้เปิดร้านล้อแม็กด้วยนะคะโอ้ลูกค้าแต่ละคนไฟกันนะดูถ้าอยากได้ท่อดีฝากจิวท่อซิ่งไว้ด้วยนะคะแอนเตอร์ฝากสปอนเซอร์ด้านล่างด้วยอยากได้คลัตช์มีทั้ง OMC มีทั้ง TC อยากได้แบบไหนเลือกได้เลย วันนี้แอนเตอร์ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย